สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอข้อมูลเจาะลึกด้านเทคโนโลยีทางทหารและพลังอากาศแห่งอนาคตทุกสัปดาห์ JAS 39 Gripen รุ่นปี 2025 ถือเป็นตัวแทนแห่งการพัฒนาเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ล้ำสมัยในสนามรบยุคใหม่ พัฒนาโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดน Gripen ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานในด้านความคล่องตัว ความคุ้มค่าและความสามารถในการปรับตัวกับภารกิจหลากหลายประเภทสำหรับรุ่นปี 2025 หรือที่เรียกว่า GripenE หรือ NG Next Generation นั้นมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์อาวุธ และระบบป้องกันตนเองทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่โดดเด่นและน่าจับตามองในตลาดอาวุธระดับโลก โครงสร้างลำตัวยังคงใช้ปีกเดลต้าและขนาดที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยเสริมความสามารถในการควบคุมและการบินอย่างคล่องแคล่ว ร่วมกับระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire Digital GripenE ใช้เครื่องยนต์ General Electric FC14G ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงจากเครื่องยนต์ของ F A18E F Super Hornet ให้แรงขับสูงขึ้นส่งผลให้เครื่องบินมีอัตราเร่งและสมรรถนะในภารกิจรบที่เหนือกว่ารุ่นก่อน ขณะเดียวกันก็ยังประหยัดเชื้อเพลิงและมีพิสัยบินที่ดีเยี่ยม ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Gripen 2025 ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญโดยห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ นักบินสามารถดูข้อมูลยุทธวิธีสถานะภารกิจและข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจร ทั้งเครื่องเตือนภัยเรดาร์ระบบรบกวนสัญญาณและการปล่อยกับดักอิเล็กทรอนิกส์พร้อมด้วยคอมพิวเตอร์ภารกิจแบบสถาปัตยกรรมเปิดที่สามารถอัปเดตและเชื่อมต่อระบบใหม่ได้อย่างง่ายดาย GripenE ยังมาพร้อมกับเรดาร์ AESA รุ่น Raven ES05 ที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายได้พร้อมกันในระยะไกล ทนต่อการรบกวนสัญญาณและมีความสามารถในการตรวจจับต่ำ เสริมด้วยระบบค้นหาและติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรด IRST ที่ช่วยให้สามารถโจมตีโดยไม่เปิดเผยตำแหน่งตัวเอง เหมาะสำหรับการรบทางอากาศแบบล่องหนและการลาดตระเวนภาคพื้นดิน ด้านอาวุธ GripenE รองรับทั้งภารกิจครองอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน เช่นขีปนาวุธระยะไกลแบบเมทิออร์ที่ขับเคลื่อนด้วยแรมเจ็ตขีปนาวุธระยะใกล้เช่น IRIST และ AIM-9 รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นเช่น RBS-15 และ Taurus KEPD 350 จุดเด่นคือสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นและสกัดกั้นทางอากาศได้พร้อมกัน ซึ่งเหมาะสมกับสถานการณ์ที่ต้องการความยืดหยุ่นและตัดสินใจรวดเร็ว ด้านการอยู่รอด Gripen 2025 มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ Data Link ที่ช่วยให้สามารถทำสงครามเครือข่ายได้อย่างเต็มรูปแบบ และยังมีคุณสมบัติลดการตรวจจับจากเรดาร์ผ่านการออกแบบตัวถังและวัสดุพิเศษ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนโดยสมบูรณ์ แต่ก็สามารถลดการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ พิสัยบินของ GripenE ขยายขึ้นด้วยการเพิ่มถังเชื้อเพลิงและความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ สามารถบินปฏิบัติการระยะไกลหรือบินนานต่อเนื่องได้ พร้อมทั้งขึ้นบินและลงจอดได้จากสนามบินสั้นหรือสนามบินชั่วคราว เหมาะสำหรับประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัด อีกทั้งยังมีความง่ายต่อการบำรุงรักษา ช่วยให้สามารถออกปฏิบัติการได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรมาก Gripen ยังขึ้นชื่อในเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ให้ประสิทธิภาพเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 แต่มีต้นทุนต่ำกว่าทั้งในการจัดหาและการใช้งานตลอดอายุการใช้งาน การออกแบบแบบแยกส่วนช่วยให้ลูกค้าสามารถปรับแต่งระบบตามความต้องการของประเทศ เช่นการติดตั้งอาวุธหรือระบบควบคุมภายในประเทศ ซึ่งช่วยประหยัดงบประมาณและส่งเสริมอุตสาหกรรมภายใน ความร่วมมือระดับนานาชาติยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ประเทศบราซิลได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและผลิต GripenE โดยมีการประกอบบางส่วนภายในประเทศ ซึ่งช่วยเพิ่มความ